ครับ
งั้นขออนุญาต
ค่ะ
ทักทายผู้ชมแนะนำตัวก่อนนะ
ค่ะ
อ่า
พี่หนุ่มสันติสุขนะครับเล่นเป็น ชื่ออะไรวะ โยธินลูกชายใช่ไหม
<laughs> อยู่ ลูกชาย
ลูกชายครับ
ลูกชาย
ใช่ครับ
เป็นคุณพ่อครับ
เป็นคุณพ่อนะครับเป็นคุณพ่อที่ค่อนข้างมีฐานะนะครับแล้วก็รักลูกอันนี้ก็คุณ
ค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่บุษบันนะคะก็เป็นคุณแม่ของน้องโยธิน
แม่คุณจินตลา สบัน
ครับ
ก็เป็นคุณแม่ที่รักลูกห่วงลูกมากห่วงลูกมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นคนใจดี
เสร็จ
ครับผมก็เซนนะครับผมเซนสุวพงศ์นะครับรับบทเป็นผู้ใหญ่จอมครับก็ผู้ใหญ่จอมขวัญ
ครับ
นะครับ
ครับภูมินะครับหรือว่าภูมิที่ไม่มีสระอินะครับรับบทเป็นโยธินครับ
งั้นขออนุญาตที่เซนก่อนเลยครับผู้ใหญ่จอมยังไงครับเรื่องนี้เรื่องราว
ครับ
ซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเป็นอันนี้เราเป็นเรื่องราวที่ปกติเราจะเห็นซีรีส์วายอยู่ในกรุงเทพกันซะเยอะใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะแบบว่าขยับขยายออกไปแบบว่าผมอยากให้เหมือนกับว่าตอนที่คุยกัน
ครับ
ว่าเอ้ยเราอยากเล่นซีรีส์ที่ มีความแบบว่าออกไปต่างจังหวัดหน่อย
อ่า
ออกไปแบบว่าคือจริงๆคุยกันว่าอยากขี่ควายกัน
โอ้โห
<laughs> อยากขี่ควาย ก็เลยไปคุยมาครับพี่เชนเขาก็ดูตัวซีรีส์เนี่ยก็คุยกันจนออกมาเป็นเรื่องผู้ใหญ่จอมเองที่เป็นเรื่องราวของหนุ่มโยธินนี่แหละ
โยธิน
คือเป็นหนุ่มซุกซนครับที่ซุกซนอยู่ในเมืองกรุงนี่แหละแล้วอยู่แบบวันหนึ่งคือเขาซุกซนมากจนแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เลย
ก็เลยอยากจะเอามา
ส่งไป
คือจะดัดนิสัยใช่ไหมคะถึงมันเป็นเรื่องของคุณพ่อแต่คุณแม่เนี่ยแบบว่าโอ้ยสงสารลูกแต่พ่อเนี่ยแบบอยากดัดนิสัยลูกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ได้กลับมาบ้าน
ก็เลยให้เอามาที่แรกอยากไปอยู่เมืองนอก
เรียนนอก
จะไปเรียนเมืองนอกแต่ละ พอเห็นว่าท่าทางจะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือแบบดื้อมากอะไรเงี้ยหัวแข็งมากก็เลยจับมาดัดนิสัยให้มาอยู่กับผู้ใหญ่จอม
ใช่ครับผมก็เลย
ให้มาอยู่ลำบากลำบากอย่างเงี้ยค่ะ
ให้มาอยู่บ้านนอกแทนไม่
ให้มาอยู่บ้านนอกแทน
แต่จริงๆต่างจังหวัดก็มีเสน่ห์นะครับ
<laughs> อ่าก็จะได้เห็นค่ะเห็นความน่ารักความมีเสน่ห์ของต่างจังหวัด
<laughs> ใช่ครับคือ ใช่ครับก็จะพาทุกๆคนไปดูความรักที่มันเกิดขึ้นกันอะไรเงี้ยคือเขาดูแลกันมาดูแลกันมามันมีเหตุมันมีเรื่องมีราวอะครับมีการแก้ไขปัญหาเจอปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆจนบังเอิญทำให้เขาสองคนเนี่ยจากที่ ดูแลกันไปดูแลกันมาคืออันนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่หรอกครับตอนแรกเพราะอยู่ๆเราพาเขาแบบอยู่กรุงเทพดีๆมีความสุขพาเขามาแบบดัดนิสัยพาไปทำวิถีชาวบ้านจนสุดท้ายไปไปมาๆชอบ ก็เลยรักชาวบ้านแล้วก็เลยรักคนดูแลด้วย
โอ
อ่า ประมาณนั้นครับ
้
อ่ะภูมิเป็นไงบ้างลูกกับเรื่องนี้ตัวเรา
ครับ จากเมืองนอกนะครับสู่บ้านนอกครับ
จากเมือง
เป็นนอกเมือง
จากเมืองกรุงสู่บ้านนอกใช่ไหม
จากเมืองกรุงสู่บ้านนอกครับ
<laughs> อยู่บ้านนอก
ถูกคุณพ่อนะครับส่งมาดัดนิสัยกับผู้ใหญ่จอม
ครับ
ซึ่งว่าเราเนี่ยก็ไม่ชอบคนดุอยู่แล้วแล้วมาเจอเขาเราก็ยิ่งแบบเครียดเลยทีนี้อยากกลับไปหาคุณแม่คุณพ่อครับ
ใช
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมาอยู่ให้ได้ครับ
่
ใช่แล้วก็ต้องปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์ที่ชนบทให้ได้ฮะก็
ใช่
เป็นอะไรที่
ตอนนี้เลยไม่กลับเลย
น้องโยไม่
ไม่ยอมกลับบ้าน
น้องโยไม่กลับบ้านแล้วบอกคุณแม่ขออยู่ยาวได้ไหมอันนี้แม่ก็ปวดหัวแล้ว
ไม่กลับแล้ว ใช่ครับติดใจไม่รู้ติดใจอะไร
แล้วตอนแรก
เอ
ติดใจอะไรที่นี่
ดีใจของดีที่
อ เออนะคะติด
บ้านนอกครับ
อ่า
ตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้าง
ของดีโพชัยครับของดีโพชัยใช่ไหมเออของดีโพชัย
ของดีโพชัยฮะ ตัวละครตัวนี้ต้องบอกว่าเหมือนอาจจะดูแข็งนอกแต่นุ่มในครับ
อ่า
ด้วยความที่ข้างนอกเนี่ยมันดูแบบ
เด็กหัวแข็ง
เด็กเด็กหัวแข็งแต่จริงข้างในเขาเป็นเด็กดีนะครับคุณ
อ่า
อื
แม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงมาดีครับ
ม
อ่า
ใช่ ครับก็เป็นประมาณ
อ่ะได้คุณพ่อหรือได้คุณแม่คะ
โอ้ได้ทั้งสองผสมกันเลยครับ
<laughs> มีหัวแข็งเนี่ยเหมือนคุณพ่อค่ะ
โอเค
บอกแต่ก็คุณพ่อ
ครับ
ครับ
<laughs>
ซึ่งเรื่องนี้มันมีความชนบทมากขนาดไหนต้องยกกองไปถ่ายที่อยู่ต่างจังหวัด
มีครับก็อย่างล่าสุดเราไปถ่ายเป็น teaser กันเราก็ไปถ่ายในโซนไปทางนครปฐมไปอยุธยาไปอะไรเงี้ยครับออกไปทางนู้นเพราะว่าเราอยากได้แบบโซนที่มีนา
ใช่
ในขณะเดียวกันที่มีนาเองเราก็อยากมีกลิ่นไอของความแบบติดแบบว่าพอเข้าไปความกรุงเทพ มันต้องมีติดกลิ่นไอความกรุงเทพเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยไปถ่ายกันสถานที่
ก็ออกเป็นนอกเมืองเนี่ยแหละค่ะออกไปชานชานเมืองชานเมือง
จริงหมด ใช่ครับ ใช่ครับล่าสุดคือที่ไปถ่ายกันคือก็ไปถ่ายทุ่งนาจริง นี่เขาตื่นเต้นมากสนุกโอ้พี่โอ้โหควายตัวใหญ่มาก <laughs> โอ้โหอะไรเงี้ย
เหมือนได้กลับบ้านครับ
อันนี้ก็คงไม่เคยเห็นจริงๆหรือยังไง
ไม่คือเหมือนได้ความรู้สึกว่ากลับบ้านเพราะว่าภูมิเนี่ยเป็นในสุพรรณแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
อืม
อ๋
ใช
ข้างนา
่
พอกลับไปได้เหมือน
อ
feel ตอนเด็กๆก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
อ๋อ
ใช่
ชอบครับ
ตอนแรกผมก็ถามว่าเออภูมิเคยเห็นแบบนี้ไหมเคยเจอแบบนี้ไหมพี่ครับบ้านผมเป็นแบบนี้เลยครับ
ไอ้ผมแบบนี้เลยครับ
โอ
<laughs> ภูมิเป็นอย่างนี้เลยคือ
้
ใช่
ในเรื่องเขาจะแบบว่าเป็นหนุ่มกรุงเทพมาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ส่วนผมอ่ะคือเป็นหนุ่มหนุ่มแบบว่าเออหนุ่มหนุ่มชนบทตรงนั้นอยู่แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
ชนบท
คืออยู่บ้านจริงๆเลย
แล้ว แต่ในชีวิตจริงเนี่ย
สลับกัน
สลับกัน
เอ
<laughs> สลับกันใช่
สลับกันฮะ
อ
ใช่แต่ว่าผมเห็นอยู่แล้วคือผมก็จริงๆผมก็โตต่างจังหวัดมาเหมือนกันเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเหมือนกันใช่
ความยากของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนเซน
ก็
เคมีที่เราจะได้เห็น
เออคือมันมีความแบบว่าพ่อแง่แม่งอนนะครับมันมีความพ่อแง่แม่งอนมีความกัดกันแต่ความกัดกันเนี่ยมันมีความยากตรงที่ว่ามันจะกัดกันยังไงให้มันรักกัน
อ่า อ่า
เออมันจะมีความขิงก็ราขาก็แรงกันในเล็กๆของความแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องเหมือนดูแลเขาต้องคอยแบบว่าเหมือนแบบดัดนิสัยเขาให้เขามาเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วมันพอมันเล่าเองเนี่ยมันเลยมีความยากที่ว่า แล้วเขาจะรักกันยังไง
อ่า
ใช่
เออในเมื่อนี่มาถึงก็แบบคือจะเกลียดเขาก็ไม่ได้เกลียดนะแต่เขาแค่ไม่ชอบที่คนคนนี้มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตทำไม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันยากตรงนี้แหละครับแล้วก็อาจจะ ตอนแรกคือตอนทำใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ยากคือการแบบควบคุมควายแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เขาให้ความร่วมมือมาก
เออ
เป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่ดีมากว่างก็เล่นโคลน
อืม <laughs>
นะครับ <laughs> ให้ action ก็ action บอกให้ยืนนิ่งๆให้น้องภูมิเขาไปนอน
จริงฮะ
ก็ให้ภูมินอนอยู่อย่างนั้นอะ
ก็นอนได้
ไปนอนอยู่บนเขาสบายนิ่งถ่าย2 ชั่วโมงเขาก็นอนให้ยืนให้อะไรเงี้ยครับน่ารักน่ารัก
ครับ
พูดเราเยี่ยวใส่เขาขนาดไหน
อะไร
เราเยี่ยวใส่เขาขนาดไหนเยี่ยวใส่ผู้ใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย มาอย่างแรกเราก็แข็งเลย
เออ
ด้วยความที่แบบ เราอายุค่อนข้างแบบไม่ได้ต่างกันมากนะครับในซีรีส์แล้วเราเนี่ยเป็นเด็กชายหนุ่มซึ่งเราเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วการที่แบบมีใครมาสั่งมาสอนเราเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วยิ่งไม่ใช่พ่อแม่เราด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ครับ
อืม
แต่พอนานไปเนี่ย
ก็จะ
ใช
ด้วยความดีเข้าสู้ของเขาเราก็เลยใจอ่อนลงครับ
่
ใช่
พี่แหม่มกับพี่หนุ่มอาจจะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกมั้งฮะกับการเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกของทั้งสองคนหรือเปล่า
น่าจะเป็นเรื่องแรกเหมือนกัน
เรื่องแรกค่ะเรื่องแรกค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือละครเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของชีวิตเนาะชีวิตคนในแต่ละยุคแต่ละสมัยมุมมองของ
ใช่เราก็เป็นตัวละครตัวหนึ่ง อืม
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ณปัจจุบันที่พูดถึงสังคมที่
แตกต่างกันไป
ยังเหมือนเดิมก็คือครอบครัวที่เขา ดูแลลูกรักลูกอยากจะให้ลูกเป็นคนดีแต่ถ้าปล่อยไว้อยู่ในเมืองในสังคมแม้ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีเงินนะแต่ว่าโดยสภาพของสังคมในกรุงเทพเนี่ยอยู่ไปเนี่ยลูกแบบ
อืม
คนเป็นพ่อดูเสียคนแน่มีเรื่องในผับไป่อะไรเงี้ย
ใช ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้เขาลองเปลี่ยนชีวิต ไปอยู่อีกที่หนึ่งในอีกแบบหนึ่ง
ที่เหมือนไปดัดนิสัยเขาให้เขารู้จักความลำบากบ้างอะไรเงี้ย
ให้เขาไปเห็นโลกในอีกแบบหนึ่งที่มันยังมีความสวยงามมี
ค่ะ
อะไรตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยส่งเขาไปนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีๆมันก็สอนให้เห็นว่าคนเรามันอยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับขอให้เป็นคนดีช่วยกันทำมาหากินไม่สร้างเรื่องไม่ก่อปัญหาให้สังคมอะไรเงี้ย
ก็ปรับตัวให้ปรับตัวได้ ใช่ ให้สังคม
ก็จะดีผมว่าเรื่องนี้มันเป็นมุมมองที่ดีเนาะที่แบบว่า
พ่อแม่ก็เปิดกว้างค่ะเปิดกว้างยอมรับ
ไอ้เรื่องราวแบบ จริงๆคนจะนึกว่าเอ้ยวายมันต้องแบบกรุงเทพเว้ยต้องในเมืองอะไรต่างจังหวัดเขาก็มี <laughs> มีเหมือนกัน
ใช่
นะ
ได้ร่วมงานกับน้องๆไงฮะเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วเป็นซีรีส์วายด้วย
ครับ น้องๆเขา
อ๋อ ก็
ค่อนข้างมี energy เยอะนะครับมีไฟแรง
ค่ะใช่
มีความมุ่งมั่นในการที่จะแสดงนะครับเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องนับถือในเรื่องของความตั้งใจเขาไม่ได้เข้ามาแบบรอแหละรอแหละอะไรเหมือนรุ่นบางรุ่นที่เข้ามาแบบว่าไม่จริงจังอะไร
ทำงาน ฉับฉวยเกินไป
แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนเข้ามาเนี่ยมีจุดมุ่งหมาย
ค่ะ
รู้เลยว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้เป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะครับก็จะมีแต่เรื่องของว่าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นใหม่ประสบการณ์เขาอาจจะน้อยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเห็นเนี่ยบางทีเราก็ปล่อยให้เขา เจอไปก่อน <laughs> แล้ว
เดี๋ยวต้องให้เวลากัน
วันหลังเราค่อยแนะนำ
เรียนรู้ครับเรียนรู้
ต้องให้เวลากันใช่
ครับ
พี่แหม่มไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่หนุ่มกี่ปีแล้วฮะเนี่ยในรอบกี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมามันก็ห่างละครก็จะห่างกันไป
หลายปีแล้วเนาะ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กันคนละช่องอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะคะแต่เนี่ยเขาเพิ่งโอ้โห 3-4 ปีได้ไหมที่ถึงจะกลับมาเจอกัน
ใช่ใช่ครับตอนนี้ก็ ไม่มีช่องแล้ว
ตอนนี้มาอิสระค่ะแล้วเรา
ไม่
<laughs> อิสระเหมือนเดิม
อิสระอยู่แล้วค่ะ จริงๆเราอิสระอยู่แล้ว
ฮะ
การกลับมาร่วมงานอีกครั้งเป็นไงบ้างครับความรู้สึกกับการที่มาจะได้
ก็ดี
มันเป็นคู่พระคู่นางเออสมัย
คู่ขวัญคู่ขวัญ
ก็ดีค่ะเพราะว่า
ก่อนเนาะเออ
ครับ
เราเล่น
ที่สันติหนุ่มสันติสุขกับจินตรานี่คือ
เรา
top ของเมืองไทยเลย
อ๋อจริงๆแล้วก็หลายๆคนที่ยังเคยเป็นแฟนเก่าๆอะนะคะก็ยังอยากจะเห็นเราเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยังแบบว่าเออนี่ยังติดละครติดหนังสมัยก่อนที่เราเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะถามอยู่หรือเราไปไหนมาไหนเงี้ยแบบไปก็จะถามพี่คุณหนุ่มสันติสุขเป็นไงบอกโอ้
ครับ ฮะ ใช่ อ่า
<laughs> เขาก็สบายดีแต่ว่าคือถามพี่หนุ่มไปไหนก็จะถามถึงพี่แบบอะไรเงี้ย
สบายดี เวลาไปไหนก็ถามโอ้ยคุณโอมคุณจินตลาไม่มาอ๋อพอดีผมมากับภรรยาผมนั่นแหละแล้วทำไมคุณจินตลาไม่มาเอ๊ะ ใช่มาได้ยังไง
ค่ะ ก็เหมือนเป็นคู่ขวัญที่แบบว่ายัง
เราก็ขำแต่
คน
มันเป็นคู่ขวัญ
สนุก
รุ่นก่อน
ที่คนไทยไม่เคยลืมเลย
ที่ค่ะ
ครับ
อะเออ
ใช่ค่ะที่แบบว่ายังเรานานๆเราก็ยังมีผลงานที่จะมาเจอกันบ้าง
ก็ดีใจพอรู้ว่าได้เล่นกับแหม่มอย่างเนี้ยคือเราก็เล่นหนังเล่นละครด้วยกันเยอะแล้วก็รู้ทางกัน
รู้ทางกันใช่ค่ะ
นะครับเว้ยเรื่องนี้จะเล่นอะไรประมาณยังไงอะไรยังไงแล้วก็เข้าใจว่าที่โปรดิวเซอร์หรือว่าคนที่ผู้สร้างเขาเลือกให้มาให้คู่กันเขาต้องการอะไรจากเรา
ใช่ค่ะ
ต้องการสื่อสารอะไรถึงคนดู เพราะว่ามันมีในเรื่องของคำว่า บ้านนอกอยู่มันอาจจะเป็นกลิ่นอายของ
บุญชู
ความเป็นบุญชูหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็
ใช่
พอจะเดาออกเดาทางออกจะได้เล่นให้ตรงที่เขาอยากได้
แต่เรื่องนี้ให้เล่นเป็นคนรวยนะคะ
รวยเรื่องนี้รวย
เออ
ปกติพระขมาน
มีพากมาคัดภูมิอันนี้เป็นคนรวย
<laughs>
แล้วเซนเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนชั้นครูนักแสดงชั้นครูเป็นไงบ้างเราทั้งเซนทั้งภูมิมัน
โอ้ ดีใจมากครับจริงๆผมเป็นแฟนบุญชูผม
กดดันไหม
โอ
เป็นแฟนบุญชูครับดูตั้งแต่ส้มัยบุญชู
โอ้
ก็เลยเรารู้สึกว่าคือผมยอมรับว่าครั้งแรกเข้ากันเป็นบ้านของคุณยายจันทร์
อ่า
ใช่ค่ะ
ผมเก่งเหมือนกัน
โอ
<laughs> ผมเก่งเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราแบบว่าแบบเห็นการแสดงของแบบว่าของแบบพี่ๆเขาเรารู้สึกว่าเราแบบเราชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งพอเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วเราก็ดีใจแล้วก็อยากจะพัฒนาตามแบบคุณพ่อคุณแม่ให้แบบเก่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ โอ้ ค่ะ
ใช่ครับ
ภูมิเป็นไงบ้างเราต้องเล่นเป็นลูกด้วยนะเออแล้วนักแสดงน่ะพี่ก็เป็นชั้นครูเลยนะ
สำหรับภูมิ ต้อง อันนี้แอบเมาส์คุณพ่อคุณแม่ภูมินิดนึง ตอนแรกภูมิก็ยังไม่ได้บอกว่าใครนะมารับบทเป็นคุณพ่อคุณแม่ภูมิ แล้วพอภูมิถ่ายรูปส่งไปเท่านั้นแหละ คุณแม่นี่คือในไลน์กรี๊ดแตกเลยครับ
โอ้โห
บอกว่าโอ้โหเป็นแฟนคลับมานานมาก
ขวัญใจคุณพ่อคุณแม่
ชอบพี่แหม่มชอบพี่หนุ่มมากเลย
ค่ะโอ้ดีใจจัง
ทางคุณพ่อคุณแม่เขาก็เล่าให้ฟังแบบเออเขามีหนังหลายเรื่องมากๆเมื่อก่อนคือเขาดังมากๆคุณแม่ชอบมากแล้วเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
แล้วน้องภูมินี่ก็อายุก็ไล่ๆกับลูกชาย
โอ้ขอบคุณค่ะ เออใช่ลูกชายพี่หนุ่ม
คนโต พอๆกันครับ
ที่มาเป็นการให้เข้าสี่กับเป็นไงพี่หนุ่มกับพี่แหม่มเป็นไงกดดันไหม
ตื่น เต้นครับ คือต้องบอกว่าผมตั้งแต่เด็กๆผมก็เห็นเขาอยู่ในจอโทรทัศน์กันมาทั้งคู่นะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็เหมือนฝันนะครับว่า
อืม
เหมือนเราอยู่ในทีวีเลย <laughs> ตอนนี้นะใช่ใช่รู้สึกงั้นจริงครับ
ใช่ลูกเราอยู่ในทีวีแล้วลูก
ใช่รู้สึกว่า เหมือนเข้าเซตเหมือนอยู่ในทีวีเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ของทั้งสองคนมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับที่สอนผม
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับ
เส้นเรื่องนี้จะได้ดูกันตอนไหนยังไงฮะสำหรับ
คิดว่าน่าจะประมาณกลางปีหน้าครับ ดูจาก process การถ่ายทำการตัดต่ออะไรแล้วก็น่าจะเป็นประมาณแบบไม่เกินกลางปีหน้าน่าจะได้ดูกันแล้วครับ ใช่ คร่าวๆคร่าวๆได้ครับ
ให้ฝากเลยฮะสำหรับ
ได้ครับ ก็ฝากติดตามนะครับผมกับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับผมก็จะเราจะเปิดกล้องกันแล้วนะครับผมมกรานี้นะครับ ก็จะได้ดูกันกลางปีหน้าฝากติดตาม เรียกว่าเป็น romantic comedy นะครับผมอยากให้มาลุ้นกันว่าโยเองมาอยู่แบบว่าบ้านผู้ใหญ่จอมแล้วเขาจะปรับตัวได้หรือเปล่า เขาจะ ต้องสู้กับการเปลี่ยนแปลงของเขาเอง แล้วก็มีเรื่องราวบทบาทมีนักแสดงรับเชิญอีกมากมายหลายท่านครับที่เขาจะมาสร้างสีสันเองแล้วก็มาลุ้นกันว่า จุดๆหนึ่งผู้ใหญ่จอมจะรู้ตัวเองว่ารักเขาเมื่อไหร่ แล้วมันจะเปลี่ยนจากเรื่องราวการดูแลกันไปดูแลกันมา แล้วเปลี่ยนจากเรื่องราวนี้กลายเป็นความรักกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยให้ติดตามเรื่องราวของ Love Life Story ความรักเอง แล้วก็เรื่องราวของนักแสดงอีกหลายท่านที่จะเติมเต็มขึ้นมาแล้วรับรองว่ามีรับเชิญอีกหลายท่านมากเลยครับที่จะมาเติมความสนุกให้กับเราในหวานใจผู้ใหญ่จอมฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาต